เฮ้ย3-4 ตัวลงคน
จะยิงขวางหาพ่อ
Chain headshot.
เออตายสักที
อยากได้ซอง
เขาเรียกว่าช้ำนก
ต่อไปเล่นดาบเลย
ดาวเหรอ
ไอ้น้อง
ต่อไปเล่นดาบ
เออโอ้ย
โอ้ย3-4ตัว
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวดินั้นหมด ใจเย็นดิ
โอ้ยลูกกระสุนจะหมดเว้ย
แมนอะ
ไอแมนร่วงไหม
โอ้ยลูกกระสุนหมดไอ้หอกเอ้ย ขำห่าเลย
อุ้ยไอออยวับได้ไอเดินมาแล้ว
ขำไม่ดี
เออเออเออ
ลุงหลังลุงหลัง
แมนเหรอ แมนเหรอโอ้ย
Protection.
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยกูมีซองในตำนานใครพกมาเจอโคตรกากเลย
โอ้โห 3-4ตัวเลย
กูยิงใคร
ตาห่า
เจ๊ปืนเฮียวะเอาแม็กแบ่งกูนี่เอาเฮียเจวับได้เว้ย
Headshot.
ต่อไปเล่นพกเปล่าต่อไปเล่นพกเปล่า
เฮ้ยกลัว อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฝั่งนู้น นี่แน่ มอแมนเหรอมอแมนเหรอมอแมนเหรอ มา
ใช้สับไวกันหมด
เจขอซองดิ
มาไหนอะมาเด็ก
ไม่เป็นไรพี่โดซองน้อง
นี่ถ้าอยู่ในฐาน
ไม่เป็นไรค่ะ
Helmet protection.
ข้าโดซองเจ ตอนที่เจตาย เออเอ็มมันต้องงี้ดิ
แม่ง ลงไปเฉาะไม่แตก
ติดหมวก
เออ
ใช่ไหม
มึงไม่รู้ซะแล้วว่ามีดเอ้ยปืนนี้เป็นปืนในตำนาน อุ้ย
Red team win.
เออพก
มาเล่นพกมาเล่นพก
ไม่เอาซองแล้ว
เอาพกพกพก
ไม่เอาซองแล้ว